สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตขั้นตอนการโอนเงินผ่านแอป trueMomey wallet ค่ะ อันดับแรกนะคะแล้วก็กดเข้าไปที่แอปค่ะ ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะก็จะมาที่หน้านี้นะคะ จะมีรายการอยู่แถบสีส้มทั้งหมดอยู่ 4 รายการนะคะ คือเติมเงินเข้าบัญชี โอนเงิน สแกน จ่ายเงินเข้าร้านค้า และแอป True Money นะคะ สามารถเติมเงินและจ่ายบิลได้นะคะ ไม่เป็นเติมเน็ตนะคะ หรือว่าจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟนะคะ หรือว่ารวมถึงดูบิลทั้งหมดได้นะคะ สมัคร Easy Pass นะคะ เติมเงิน Easy Pass นะคะ บิลบัตรเครดิตนะคะ จ่ายได้หมดเลยนะคะ แล้วก็บริการทางการเงินนะคะ มีให้ชำระได้หลากหลายเลยนะคะ ในแอป trueMomey wallet ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตการโอนเงินนะคะ กดเข้าไปนะคะที่การโอนเงินอันที่ 2 ค่ะ วันนี้นะคะจะโอนเงินไปยังธนาคารนะคะ ให้กดเข้าไปที่คำว่าโอนเงินเข้าบัญชี trueMomey wallet ค่ะ ค่ะ เราจะเลือกเป็นบัญชีธนาคารนะคะ ธนาคารปลายทางนะคะที่เราจะเลือกวันนี้นะคะ จะขอเลือกเป็นธนาคารกสิกรไทยค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เลขบัญชีค่ะ ใส่เลขบัญชีที่เราต้องการโอนไปได้เลยนะคะ แล้วก็จำนวนเงินที่เราต้องการจะโอนนะคะ แล้วก็กดคำว่าโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารค่ะ มาหน้านี้นะคะเพื่อตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ว่าใช่เลขบัญชีของเราหรือเปล่านะคะ จะมีค่าธรรมเนียม 20 บาทนะคะ จากการโอนของแอป trueMomey wallet ไปยังธนาคารนะคะ ถ้าตรวจสอบเรียบร้อยแล้วกดยืนยันการโอนเงินได้เลยค่ะ ใส่รหัสผ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มันจะเด้งเข้าไปที่ SMS ของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ